โอ้ยนิ่งๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
เออนี่
ไม่
แต่ละแอคให้มัน
มันมันเผลอได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้กล้องโปรอะมันชัตเตอร์มันไม่เร็วไง
กล้องโปรกับชัตเตอร์เร็วไม่ทัน
สาหร่ายมาแล้ว
ค้างไว้ห้านาที
อันนี้คือเผลอใช่ไหมเนี่ยไม่ได้ act อะไรเลย
ไม่ได้ act ใช่ไหม นานไปแล้วลูก
ห้านาทีไง
เออเราไม่น่ารีบเตือนเลย ให้ยืนอย่างนี้ห้านาที
เออเออเอออุ้ย
อ้าว
ทำเองทั้งนั้น
มันเป็นไฟฟ้าหรือว่ามัน
ไฟฟ้าก็พังละ
ไฟฟ้าเปล่าอะ auto หรือ auto มือ auto music โอ้กล้องใครเนี่ย
ใช่
รัวเป็นชุด
กล้องพี่ยิม
รัวเป็นชุดเลย
คือพี่ยิมเขาช่วยปิดเสียงชัตเตอร์ได้ไหมรบกวนหลอนอ่ะ
โอเค
โอเคกลับบ้าน
โอเค
กินข้าวหิวแล้ว
กินแล้ว
ไม่กินแล้ว
เฮ้ยเห็นในรูปไอจี
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไอจีพี่ปิ๊กนี่อยู่ตรงแกะเลย
ไปแล้วนะครั
นี่
บ
ครับ
เจอกันครับพรุ่งนี้
ได้เห็นตัวเอง
ลืมนะไว้
กินนมให้หมด
เดี๋ยวจะมาป่ะพรุ่งนี้ก่อน
รูปหนึ่ง
เป็นพรุ่งนี้มาจะเจอกันหน้าก็ไม่
กินนมแล้วถ่ายรูปตอน
เอาให้ครบ
ไอ้อะ
แบบว่าติด
ครับผม
เห็นตัวเองในไอจีพี่ปิ๊กเปล่าเห็นตัวเองในไอจีพี่ปิ๊กเปล่า
อ่ะเห็นไหมทำอะไรอยู่
เห็นได้ไงวะ
โอ้ยข้างหน้าแวบเดียวก็รู้แล้วเป็นใบ
ทะลุไป
เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ใส่เสื้อตัวไหนมีคนฝากถาม
ไม่รู้
ระวังนะครับโทรศัพท์เนอะ
พรุ่งนี้เขาบอกขอรอรอ
เปิด
รอใช่ไหม
เป็นผมเหมือนเดิมนะพวกเนี้ย
เสื้อไม่รู้ว่าใส่อะไรดีแล้วอ่ะงงแล้ว
มันแถลงลาลิก้าบอลนี่ถ้าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยแต่ก็ไม่ต้องแบบว่า เออเออ
ใส่เสื้อยืดข้างใน
หาไว้ตั้งแต่คืนนี้เลยนะ
ลาลิก้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้สายเพราะหาเสื้ออีก
ไม่ อย่าใส่เสื้อหนังกับเสื้อสูทไปนะ
เออ
ขอร้องไม่เอาให้มันดูแบบวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะ
เสื้อหนังมัน
เสื้อหนังสีดำนั่นน่ะเหรอ
ทำงาน มีเยอะแยะกันไม่หาเองอะไว้ เสื้อไอ้นี่ไง
เสื้อเชิ้ตอ่ะ
เสื้อตัวที่ใส่ไปเซ็นทรัลแจ้งก็ได้นะสีฟ้าแต่ใส่เสื้อยืดข้างใน
แล้วเหรอ
น้อง
โอ้โหจำไม่ได้
กำลังไป
อ๋อเหรอ
กำลังไป
เอายังไม่ไปอีกเหรอ
เขาก็อยู่นู่นเขาจอดข้างนอก
กำลัง
ไปบอกไปเลยเสร็จแล้วอ่ะ
อ๋อ
เสื้อ
ไปได้แล้วเออไม่ได้ให้ไป
เสื้อ
สีให้ไป